Birthday to you Happy birthday เฮ้ยน้องตื่นเต้นว่ะ
Happy birthday
อย่าระวังลูกระวังระวังระวัง
Happy birthday to you birthday
เอาใหม่นะทำไมทำไมมันพ่อ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณแม่แม่เร็ว
ขอบคุณครับแม่อยาก
ขอบคุณครับ ครับเดี๋ยว
เป่าเตรียมเป่า
เป่า
เอาวันชูที่เป่าเร็ว
เป่าเร็ว เอาเราอธิษฐานก่อน
เป่าก่อนเป่าก่อน
ขอให้แข็งแรงนะครับ ให้หนูแข็งแรง ขอให้แม่ยอดดีดี ไม่อยู่นะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป่าเร็วเป่า
เอาเป่าเร็วๆสุกุลเป่าเป่า
ขอบคุณครับขอบคุณแม่แม่เอา
อู้เป่าเร็วๆ
เอา ไว้
ไป ทุกคนเป่าเป่าเร็วเป่า
ไว้
เป่ายัง
ว้าน้ำตาจะไหลเลย
วายมาอีกแล้ว
น้ำตาจะไหลเลย
เร็วๆเทียนจะหมดแล้วเร็วๆเร็วๆพ่อเป่าน้อย
เร็วเร็วอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บ ไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้วอุ้ย
มันจะถึงนี่แล้วอ่ะ เย้
พอแล้วเย
เรียบร้อย
้สำเร็จแล้ว
แต่ปีนี้แม่มีของขวัญให้ด้วยนะ
อุ้ย
นี่แม่มีของขวัญให้พ่อด้วยนะ
ใช่เหรอ
จริงแม่มีของขวัญให้
พอแล้วไหม จริงเหรอ
อ่ะลองเปิดดูดิ
ดับก่อน อ่าดับแล้ว จริงเหรอ What นี่ช้าง ช้าง
โอ้เป่าไม่หมดสักที ไม่รู้ว่าพ่อจะจะใส่ได้เปล่า
นี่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  นี่ฮะอะไรคือจะใส่ได้ โอ้โห
เธอมันมีมูลค่านะแล้วมันก็แพงมากด้วย
โชกุน โชกุนอันนั้นที่ดี
แม่ซื้อทองให้สามบาท
ยืน
สามบาทเลยนะ
โอ้โหดูดิ โอ้โห
ต้องมาเป่าเทียนเค้ก ไหนดูดิพ่อพ่อชอบเป่า
โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> แกะยากมากเลย
เอามาเป่ามาเป่าเร็วลูกมาเป่าแม่งกก็เลยก็เลยแกะยาก
เอาไหมเนี่ย มังกรนะเนี่ย สามบาท
พ่อจะได้เฮงๆรวยๆไงสามบาท
บาท
เอาโชกุนมาเป่าเร็วลูกมา
เอาไปไป
ทำดีๆนะเผื่อใส่ไม่ได้เขาให้เปลี่ยนอยู่กุ๊กบอกเขาแล้ว
โอ้โห
เอาโชกุนเป่าเป่าเร็วลูกอ่ะเอาเป่าเป่าเอาเป่าเป่า
อะไรนะ ฮะ
เอาเป่าเป่ายัง <laughs> ตัดได้ไหม
สาธุ
สามบาทนะโอ้
เล่นซะแล้ว
โอ้ลูกชายอ้ำ
นี่
โทไม่ได้นะลูกแม่ซื้อมาเป็นเงินเป็นทองนะครับเรา
<laughs> ครับ
โอเค เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนว่าได้ป่ะพอดีไหม วัดจากสายนาฬิกา
ไม่ถึง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ถึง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  ถึงแบบพอดีอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ากูวัดจากสายนาฬิกาไป
โอ้โห นี่ไง อือหือคุณแม่
แม่เปย์นะเนี่ยรู้เปล่า
โอ้โหมีหน้าอดกินอะไรตั้งหลายเดือน
โอเค เย
เย้นี่อะไร
้
ขอบคุณแม่แม่ขอบคุณครับ
อ่ะแล้วทำไมพ่อไม่ไหว้แม่อะ <laughs> โอเคค่ะ อีนี้เล็กๆ